คุณจันทการคล้อยสายค่ะ ผู้อำนวยการ พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครนะคะ ท่านได้เขียนหนังสือเรื่องเฉลิมพระนครย้อนฉลองกรุงค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีให้บริการอยู่ในห้องสมุดศูนย์มนุษย์นะคะ เป็นหนังสือที่รวบรวมประวัติศาสตร์เรื่องราว แล้วก็วัตถุชิ้นเอกของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ตั้งแต่ ครั้งเมื่อสมโภชพระนครครั้งแรกนะคะ แล้วก็ ครบรอบ 100 ปี พุทธศักราช 2425 ครบรอบ 150 ปี พุทธศักราช 2475 นะคะ และครบรอบ 200 ปี พุทธศักราช 2525 ค่ะ หนังสือเล่มนี้นับเป็นหนังสือที่ รวบรวมภาพถ่ายและก็ข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดเล่มหนึ่งนะคะ
สำหรับเราสองคนนะครับผมอาจารย์วศินทร์ทัพวงศ์นะครับแล้วก็
ดิฉันจันทการคอยสายค่ะจากพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครค่ะ
ครับก็เรามาโคจรมาพบกันในโอกาสพิเศษนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
รวมกันเฉพาะกิจ
ใช่ค่ะ232 ปีรัตนโกสินทร์
ครับ สำหรับหัวข้อที่ทาง ผมแล้วก็อาจารย์จันทการได้รับมอบหมายคือหัวข้อการฉลองพระนครในวาระแห่งการครบรอบ100 150และ200 ปีนะครับ ทางพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร นำนิทรรศการมาจัดแสดงอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนะคะท่านที่สนใจนะคะต้องขอบอกนิดนึงค่ะพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเกี่ยวกับวัตถุชิ้นเอกซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์แผ่นดินเลยก็ว่าได้นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับของงานการสมโภชพระนครตั้งแต่ครั้ง100 150และ200ทุกๆครั้งที่จัดมามีของที่ระลึกต่างๆมากมายและพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครได้นำบางส่วนมาจัดแสดงไว้ที่หน้าห้องประชุมด้วยนะคะเรียนเชิญทุกท่านชมได้ในเวลาพักได้เลยค่ะ
สำหรับเนื้อหาของที่ทางเราได้รับผิดชอบเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็น3เหตุการณ์สำคัญนะครับซึ่ง ผมไม่มีตัว ของมาโชว์นะครับแต่พยายามจะนำภาพนะครับมานำเสนอ
นี่คือหน้าตาของเหรียญดุษฎีมาลาหรือเหรียญทรงยินดีนะคะซึ่งพระองค์ท่านสั่งผลิตมาเพื่อที่จะพระราชทานให้กับผู้ที่ได้ทำงานสนองพระเดชพระคุณพระองค์ท่าน
ครับ ครับ
นะคะจริงๆแล้วเหรียญนี้จะมีเข็มที่ด้านบนด้วยเข็มแต่ละชนิดก็จะบอกถึงวิริยะฐานะของทางท่านนั้นนะคะอย่างเช่นเข็มนี้จะเป็นราชการในพระองค์เนื่องจากว่าจะเป็นเข็มที่พระราชทานให้กับผู้ที่สนองพระเดชพระคุณพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดี
ครับ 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 ครับ
นะคะเราจะเห็นว่าจะมีปัจจุบันนี้ที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือเข็มศิลปวิทยาใช่นั่นก็คือนักวิชาการนะคะนักค้นคว้าทั้งหลาย
ครับ ใช่ซึ่ง ผู้ที่จะได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเป็นมีฝีมืออย่างเอกอุนะครับแล้วก็เป็นคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินไม่มีผู้ใดทำได้ดีเสมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งการจะได้นั้นแล้วก็หลักเกณฑ์การพระราชทานการพิจารณาเนี่ยอยู่ในพระบรมราชวินิจฉัย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็ นะคะด้านข้างของเหรียญตรงนี้จะสำคัญมากเลยนะคะถ้าท่านมีโอกาสได้สัมผัสได้ชมเหรียญจริงๆนะคะด้านข้างของเหรียญจะมีสลักเป็นภาษามคธเอาไว้สำคัญตรงที่ว่าความหมายที่ท่านสลักไว้นั่นมีความสำคัญมากนั่นคือความสามัคคีของบุคคลผู้รวมกันเป็นหมู่คณะย่อมเป็นเครื่องยังเจริญให้ถึงความสำเร็จนะคะปัจจุบันนี้เราก็ยังคงใช้ได้แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน
ครับ
นะคะแต่ก่อนที่เราจะข้ามไปจากตรงนี้นะคะงาน100ปีนะคะไม่ใช่มีแต่เหรียญดุษฎีมาลาเท่านั้นยังมีเหรียญอื่นๆอีกซึ่งพระองค์ท่านได้สั่งผลิตมานะคะเพื่อที่จะพระราชทานให้กับผู้ที่ช่วยในงานการจัดงานสมโภชครั้งนั้นจนสำเร็จนะคะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันค่ะ
นิดนึงนะครับขอเสริมนิดนึงนะครับอาจารย์จันทการบอกเหรียญนี้นะครับผู้ที่ได้รับพระราชทานจะถูกจารึกชื่ออยู่บนเหรียญนั้นด้วยนะครับ
ใช่ที่ด้านหลัง
ครับก็จะมีพื้นที่ที่เว้นไว้นะครับ
ค่ะ
เชิญต่อครับ
จากหน้านี้นะคะหน้านี้คือการเป็นการประกาศงานสมโภชพระนครครบรอบ100ปีณเวลานั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่ารัตนโกสินทร์ของเราคือบริเวณของพระนครก่อนนะคะยังไม่ได้กระจายไปจนถึงขนาดนี้ฉะนั้นการจัดงานก็จะอยู่ที่บริเวณพระนครก่อนนะคะพระองค์ท่านนะคะเนื่องจากว่าการที่พระนครกรุงรัตนโกสินทร์มีอายุมาจนถึง100ปีเนี่ยควรจะมีอะไรเพื่อเป็นการระลึกถึงสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะแต่สยามเรายืนยงมาจนถึง100ปีแล้วนะคะพระองค์ท่านได้สั่งผลิตเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะถ้าเห็นในจอนะคะนั่นคือเหรียญสัตพัฒมาลานะคะแต่ในภาษาที่คนทั่วไปเรียกคือเหรียญ5รัชกาล เนื่องจากว่ามี5พระพักตร์ของพระองค์ท่านตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่5อยู่บนหน้าเหรียญเลยค่ะนี่ถือเป็นเหรียญแรกเลยนะคะที่มีพระพักตร์ของพระมหากษัตริย์ของเราถึง5พระองค์บนเหรียญนะคะส่วนด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะสลัก เหตุผลที่เราได้จัดงานในครั้งนี้ทำไมถึงจัดงาน100ปีนะคะดีมากๆซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะสืบค้นกันได้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่พิเศษมากเลยค่ะถ้าเราเห็นรัศมีด้านข้าง มีใครจะลองทายไหมคะว่ารัศมีด้านข้างนั้นมีสักกี่เส้น หรืออาจารย์วศินจะลองทายไหมคะ
ขอบ้านครับ
<laughs> งั้นขอเฉลยนะคะรัศมีด้านข้างของเหรียญนะคะมี100เส้นนั่นหมายถึงการจัดงานที่ครบ100ปีค่ะ นะคะอันนี้คือเหรียญสัตพัฒมาประเทศสยามเรามีชื่อเสียงเกรียงไกรไปมากขนาดนี้รวมกระทั่งในข่าวนี้ก็ยังระบุด้วยนะคะว่าเหรียญนี้ผลิตมาประมาณ 6,000 เหรียญ ในขณะที่บ้านเราก็ไม่ได้บันทึกว่าเราผลิตกันเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะคะเราก็ขอขอบคุณหนังสือพิมพ์ต่างประเทศที่ทำให้เราได้มีโอกาสสืบค้นประวัติของพวกเราได้ และที่เราทราบกันดีอยู่ก็คือว่า
ของที่ระลึก
ใช่เมื่อเช้านี้ท่านอาจารย์ทองต่อได้พูดอยู่แล้วว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็สร้างตั้งแต่ยุครัชกาลที่1นะคะและแน่นอนเลยค่ะมาจนถึงยุครัชกาลที่5ก็มีอายุครบ100ปีด้วย
ครับ
แน่นอนเลยค่ะก็ต้องมีการชำรุดไปบ้างนะคะพระองค์ท่านรัชกาลที่5ท่านเล็งเห็นว่าควรจะมีการ ปฏิสังขรณ์ นะคะ จึงได้เกณฑ์สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทั้งหลายที่มีความสามารถในด้านศิลปะในการซ่อมบำรุงทั้งหลายให้มาช่วยกัน
ครับ
นะคะ เชื่อไหมคะว่าการปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วนะคะ ใช้เวลา 2 ปีกว่าเลยค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ พระองค์ท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า อยากให้งานนี้สำเร็จทันงานสมโภชพระนครครบรอบ
ใช่ ใช่
100 ปี
คือใช้จิตวิทยานะครับ ที่จะกดจะเรียกว่าอะไรกระตุ้นให้พระเจ้าน้องยาเธอและบรรดา
เจ้านายใช่
ขุนนาย ทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องถวายงานให้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
คือเดิมพันด้วยสัตยาธิฐานเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มในเนื้อหา
ใช่ค่ะ
PowerPoint ส่วนของผมอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ งานนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนจัดงานสมโภชพระนคร 4 วันเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะ เป็นปาฏิหาริย์มากๆเลย ในระหว่างที่มีการบูรณะกันไปนั้นนะคะ พระองค์ท่านก็เล็งเห็นว่าทุกๆพระองค์ที่มาช่วยกัน ทรงทุ่มเทแรงกายแรงใจฝีมือทั้งหมด ควรจะมีอะไรสักหนึ่งอย่าง เพื่อที่จะพระราชทาน เป็นเหมือนขวัญกำลังใจ
ครับ
เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าในเวลานั้นน่ะไม่ได้มีค่าจ้าง
ครับ
คงจะไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้างอาจารย์วศินไปซ่อมไม่ใช่นะคะ
ใช่ ครับ
แต่พระองค์ท่านเล็งเห็นว่าทุกคนมาด้วยน้ำใจที่จะสนองงานท่าน
ครับ
นะคะ สั่งผลิตเป็นเหรียญที่ระลึก หน้าตาของเหรียญที่ระลึกเป็นเช่นนี้ ด้านหน้าเป็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น แบบจำลองของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
มีตัวอักษรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีตัวอักษรด้วยนะคะ ยากนิดนึงที่จะดูนะคะ แต่ขอสรุปรายความว่าเป็นที่ระลึกในการที่ปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่สำคัญเลยนะคะ อาจารย์วศินและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถที่จะไปชมได้ค่ะ วันนี้พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครเอาเหรียญจริง มาจัดแสดงไว้ที่ส่วนนิทรรศการด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขออนุญาตล่วงหน้าของอาจารย์วศินไปก่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ ได้เลยครับ
สยามในเวลานั้นนะคะ เราเริ่มที่จะ ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศบ้างแล้วนะคะ แล้วในประเทศเองทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานและภาคตะวันตกก็ต้องติดต่อสื่อสารท่านเล็งเห็นว่าสยามมีของดีมากมายหลาย ๆ อย่างมาก ควรที่จะนำมาจัดรวมกัน แล้วเปิดโอกาสให้ทุกคนทั้งชาวสยามและชาวต่างประเทศได้เข้ามาชื่นชมกันนะคะพระองค์ท่านจึงได้สั่งให้มีการตั้งเป็น งาน National Exhibition นี่ค่ะ ภาพนี้คือภาพ ซุ้มไม้ไผ่
โถงใช่ครับที่จัดงาน
ใช่ค่ะ ในวงการของคนที่ชอบงานสะสมด้วยกันเนี่ยนะคะจะทราบดีภาพนี้คือภาพซุ้มไม้ไผ่ที่ใช้จัดแสดงนิทรรศการที่สำคัญเลยนะคะ เราจัดการแสดงกันที่ท้องสนามหลวง ซุ้มไม้ไผ่นี้จัดเต็มท้องสนามหลวงเลยค่ะนะคะ เปิดให้ประชาชนเข้าชม 3 เดือน
ครับ
นะคะ สิ่งที่จัดแสดงในนั้น ถ้าอยากให้ทาย มีใครจะอยากลองทายบ้างไหมคะว่าแสดงอะไรกันบ้างในนั้น เชิญเลยค่ะ
มีรูปเก่า มีการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็เครื่องมือทางการเกษตรครับ
ค่ะ เก่งนะคะ เดี๋ยวรับรางวัลด้วยนะคะ ถือเป็นผู้กล้าหาญมากเลยที่ร่วมสนุกกับเรานะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวรับรางวัลนะคะ แน่นอนเลยค่ะ จากเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมได้พูดมาก็คือมีการแสดงเกี่ยวกับการทำมาหากินของเรา ผลิตภัณฑ์การค้าของเรา ไม้สักเกลือ ทุกอย่างงานสมโภชพระนครครบรอบ 150 ปีนะคะวันนี้เดี๋ยวเราเวลาเราเหลือน้อยเราไปเร็วนิดนึงนะคะ
คุณหาแกะ คือเรา รู้ข้อมูลเราหาข้อมูลเลยนะใช่คือเราข้อมูลว่า
จากเมื่อสักครู่อาจารย์วศินทร์แจ้งไปแล้วว่าทรงวินิจฉัยและตัดสินว่าเราจะสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 และสะพานพระพุทธยอดฟ้าเพื่อให้
เนี่ยนี่แท่นเก่านะยังแท่นแบบเก่า
เกิดอรรถประโยชน์เต็มที่นะคะ นี่นะคะนี่คือภาพต้นแบบรูปบนคือภาพต้นแบบนะคะ รูปร่างทั้งสองรูปนั่นคืองานวันพระราชพิธีเปิดพระบรมรูปค่ะ พระปฐมบรมราชานุสรณ์นะคะวันที่เปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าคือวันที่
อา
6 เมษายนค่ะ 2475 นะคะ ไม่ใช่เปิดอย่างเดียวแล้วจบไปนะคะ พระองค์ท่าน มีพระประสงค์ว่าควรจะมีมหรสพด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยประกาศไปว่าคณะมหรสพใดประสงค์ที่จะเล่นเพื่องานสมโภชพระนครครั้งนี้
พระราชพิธีพระพิธีอะไร
ใช่ๆ
ให้สมัครเข้ามา มีคณะสมัครเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีคณะที่พร้อมจัดแสดงแบบไม่เก็บเงินด้วยค่ะ
ครับ
นะคะ ยินดีช่วยอย่างเต็มที่พระองค์ท่านเล็งเห็นว่าเยอะขนาดนี้ควรจะมีอะไรเหมือนเป็นสิ่งน้ำใจประทานให้นะคะ จึงสั่งผลิตเป็น
จริงๆวัน
ถ้วยที่ระลึกค่ะ
ไปสัมภาษณ์ท่านบอก
นะคะสำหรับที่จะพระราชทานให้กับผู้ที่คณะมหรสพที่
เดี๋ยวช่วง ฉลอง 200 เป็นพระ
มีการแสดงเยอะที่สุดมีผู้เข้าชมมากที่สุด
อืม
ไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็แสดงอย่างฟรีด้วยค่ะนะคะ
ใช่ๆแต่ตอนนี้เข้ายาก
ที่ถ้วยนี้ก็จะสลักเอาไว้ว่าที่ระลึกในการที่ได้จัดมหรสพเล่นสนองพระเดช
ให้ของที่บ้าน
อืม
พระคุณ ในงานพระราชพิธี สมโภชพระนครและปฐมบรมราชานุสรณ์พุทธศักราช
วันนี้เราบวชอยู่วัดเดียวกันเนี่ย
อืม อ๋อเหรอครับ
2475 นะคะถ้วยนี้
บวชเดียวกัน
วันนี้สำคัญมากๆ ถือว่าเป็นวันนี้เป็นการจัดงานที่เกี่ยวกับสมโภชกรุง ผู้ใดที่อยากจะชมนะคะ ชมได้ที่ห้องนิทรรศการค่ะ พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครเอามาจัดแสดงให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะ บริษัทที่มาสร้างให้เราคือบริษัทดอมแมรอง ซึ่งมาจากประเทศอังกฤษนะคะเขาเอง
ส่วนใหญ่คุณได้จากต่างประเทศหมด
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็ภูมิใจนะคะที่เขาสร้างสะพานจนสำเร็จเพราะในเอเชียอาคเนย์เรา
ไอ้เมืองไทยมันไปหมดแล้ว
ถูก
สะพานนี้ถือว่าโดดเด่นที่สุด
ไม่มี
บางทีของดีๆก็ไปหมด
นะคะ เขาภูมิใจมากขนาดที่ว่า
ก็ย้อนกลับมาใหม่
ผลิตเป็นเหรียญที่ระลึกมาทูลถวาย
ไม่บางทีเขาเก็บแต่เขาอาจจะลึกไม่ถึง
รัชกาลที่ 7 ของเราเพื่อให้แจกจ่ายให้กับ
อืม
แล้วมันก็ถูก
ผู้ที่เกี่ยวข้องในงาน
เป็นอะไรแบบนั้นไปแล้วมันก็หลุดไปต่างประเทศ
จะได้ที่เป็นที่ภูมิใจของตนเองที่ได้อยู่ในร่วมงานนี้ด้วย
ใช่ครับ
ผมเห็นวัดแม่นางบางวัดเนี่ยมัน
ที่สำคัญเหรียญนี้ก็มาในงานนิทรรศการด้วยนะคะ
ขาย เยอะมากนะ
ไปชมกันได้ค่ะ
สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยอ่ะ จากงานรัตนโกสินทร์200 ปี แล้วรู้สึกว่าลูกชาย อยู่ในท้องหรืออะไรนะ ตอนนี้อายุ32แล้วเนี่ย
เท่ากับเวลาตั้งแต่ 200 ปีมาจนถึงวันนี้ 232 อายุของลูกชาย
ของลูกชาย
32 แล้ว
แต่ของฉัน76 นะคะ
อ๋อเหรอครับ
โอ้โห
<chuckles>
ขอบพระคุณมากๆที่แบ่งปัน
ลูกชายคนที่ 7
อย่างงี้
ประสบการณ์กัน
นะคะ
ต้องตั้งชื่อสมโภช
ค่ะ
เนี่ย ในงาน
ธนาคารออมสิน
เออ
กระป๋องนะกระป๋องตอนนั้นแจก
ฉลองอ่ะ 200 ปีรัตนโกสินทร์นะขอบคุณ
ใช่
โอ้ยินดีมากเลยค่ะนะคะ ช่วย นำรางวัลไปมอบให้กับคุณพี่ท่านด้วยค่ะ
เนี่ยของเยอะหมดนะของที่ระลึกอะนะ รุ่นเนี้ยยังพอโอเค
จนกระทั่งมาวาระที่ฉลองกรุงครั้งนี้นะคะ200 ปีเนี่ย หลังจากนั้นคือจำได้ว่ามีการรณรงค์เพื่อขอเอาทุนเยอะมากเลยนะคะโดยมีสมเด็จพระเทพ
ท่านทรงเป็นแม่งาน
เป็นแม่ ทรงเป็นแม่งานแล้วก็มีคนที่ร่วมทำบุญด้วยเยอะมากโดยมีพระเครื่องนะคะ
ค่ะ
สามฤดูทรงเป็นเหรียญพระแก้วมรกตสามฤดูนะคะสวยมากแล้วก็ทางครอบครัวของดิฉันก็ได้ ทำบุญแล้วก็เช่าเหรียญนี้มาเยอะมากจนกระทั่งสามารถจะเอามาแจกได้จนถึงทุกวันนี้เป็นวัตถุมงคลที่มีค่ามากแล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามก็เปลี่ยนโฉมหน้าราวกับเป็น เมืองสวรรค์เลยนะคะแบบทำให้กรุงเทพสวยงามมากคือสิ่งนี้รู้สึกเป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในวาระ ฉลองครบรอบ200 ปีหวังว่าพวกท่านผู้ร่วมสมัยก็คงจะยังจำได้ขอบคุณค่ะ
เราจะไม่ตบมือให้พี่ท่านนี้สักหน่อยเหรอคะ
นี่ชื่อก็ทำกันรู้นะ
ให้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราชนะฮะมาสถิตไว้ที่มุกเกตพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททำให้ได้เข้าไปนะฮะสักการะพระสยามเทวาธิราช ซึ่งทุกๆคนก็รู้จักแต่ชื่อ แต่ว่าเข้าไปถึงเพราะว่าท่านประทับอยู่ในพระวิมานในพระที่นั่งไพศาลทักษิณใช่ไหมครับนะฮะก็ประทับใจมากนะครับที่ได้เห็นองค์จริงของพระสยามเทวาธิราชครับ อันที่สองนะครับก็นะฮะมีขบวนพระหยาตราทางชลมารคอัญเชิญพระชัยหลังช้างนะครับ ก็เป็นพระพิธีสองครั้งที่ประทับใจนะครับ ครับ
ขอเสียงตบมือให้กับพี่ท่านนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้เป็นภาพนะครับ
มีเรื่อง 200 ปีให้เล่าถึงกันเยอะมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้ค่ะถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ทางศูนย์มนุษย์ สิริธร
ครับ
นะคะ ท่านเห็นว่าการจัดงาน 232 ปีก็ควรจะจัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้เราได้มานำเสนอวัตถุชิ้นเอกและ
เป็นหนังก็น่ามี
ประวัติของการจัดงานสมโภชกรุง
หนังก็มี